ผู้หญิงรวยแต่งตัวหรูดูถูกพระกลางสนามบิน แต่เพียง5 นาทีต่อมาเธอกลับต้องคุกเข่ากลางพื้นต่อหน้าผู้คนทั้งสนามบิน เหตุการณ์นี้ไม่เพียงทำให้เธอช็อก แต่ยังเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เช้าวันนั้น สนามบินสุวรรณภูมิเต็มไปด้วยเสียงผู้คนขวักไขว่ เสียงล้อกระเป๋าเดินทางครูดไปตามพื้นเงามันวับ ประกายแสงแดดลอดผ่านกระจกบานสูง หญิงสาวในชุดเดรสราคาแพง ใบหน้าแต่งเต็มด้วยเครื่องสำอางหรู ยืนถือกระเป๋าแบรนด์เนมอยู่หน้าเคาน์เตอร์เช็คอิน เธอเห็นพระภิกษุรูปหนึ่ง ห่มจีวรสีเหลืองเก่า ถือกระเป๋าผ้าธรรมดาเพียงใบเดียว ดวงตาเธอกวาดมองขึ้นลงอย่างเหยียดหยาม เสียงหัวเราะเบาๆหลุดจากริมฝีปาก เธอพึมพำว่า สนามบินไม่ใช่ที่สำหรับคนแบบนี้ พระภิกษุเงียบ เพียงยิ้มบางๆ และก้าวไปยืนต่อแถวอย่างสงบ ไม่กี่นาทีต่อมา เสียงประกาศดังก้องไปทั่วอาคาร สายการบินแจ้งว่าเที่ยวบินสำคัญเกิดปัญหาฉุกเฉิน และต้องหาผู้โดยสารที่มีความรู้ด้านการแพทย์ช่วยเหลือ เสียงผู้โดยสารรอบข้างเริ่มฮือฮา หญิงสาวคนนั้นมองไปรอบๆด้วยความร้อนรน แล้วจู่ๆเสียงตะโกนจากเจ้าหน้าที่ก็ดังขึ้นว่า ท่านพระอาจารย์ กรุณามาช่วยหน่อยครับ ทุกสายตาหันไปมอง รวมถึงหญิงสาวที่เมื่อครู่ยังหัวเราะเยาะ หัวใจเธอเต้นแรง มือสั่น ร่างกายแข็งค้าง พระภิกษุคนนั้นเดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ พร้อมเปิดเผยว่า ก่อนบวชท่านคือศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศ หญิงสาวเริ่มก้าวถอยหลัง แต่เจ้าหน้าที่เรียกเธอให้เข้ามาช่วยจับอุปกรณ์ เธอก้าวเข้ามาใกล้ และต้องคุกเข่ากับพื้นเพื่อส่งของให้ท่านพระอาจารย์ตรงหน้า ผู้คนรอบข้างจับตามอง ความเงียบแผ่ปกคลุมทั่วโถงสนามบิน หัวใจหญิงสาวเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เหงื่อซึมเต็มฝ่ามือทั้งที่เครื่องปรับอากาศเย็นเฉียบ เธอรู้สึกถึงสายตานับสิบคู่ที่จับจ้อง บางคู่แฝงความตกใจ บางคู่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ พระภิกษุรับอุปกรณ์จากมือเธอ น้ำเสียงสงบแต่ทรงพลัง ขอบคุณช่วยตรงนี้หน่อย เธอพยักหน้าอย่างเกรงใจ มือสั่นจนแทบจับอะไรไม่อยู่ แต่ต้องกัดฟันทำต่อ รอบตัวมีกลิ่นยาฆ่าเชื้อจากชุดอุปกรณ์ปฐมพยาบาล ผสมกับกลิ่นน้ำหอมราคาแพงที่เธอใช้ กลิ่นทั้งสองตีกันในอากาศ ยิ่งทำให้เธอรู้สึกอึดอัด ผู้โดยสารที่ป่วยนอนตัวซีดอยู่บนพื้น เสียงไอและครางเบาๆดังสลับกับเสียงเจ้าหน้าที่คอยสื่อสาร ทุกวินาทีเหมือนยาวนานนับชั่วโมง แล้วจู่ๆ พระภิกษุเงยหน้าขึ้น สายตาคมนิ่งมองตรงมาที่เธอ ดวงตานั้นไม่ได้มีความโกรธ แต่กลับเต็มไปด้วยเมตตา เมตตาที่แทรกซึมเข้าไปจนเธอรู้สึกเหมือนถูกเปิดโปงทั้งหัวใจ หัวใจหญิงสาวเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เหงื่อซึมเต็มฝ่ามือทั้งที่เครื่องปรับอากาศเย็นเฉียบ เธอรู้สึกถึงสายตานับสิบคู่ที่จับจ้อง บางคู่แฝงความตกใจ บางคู่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ พระภิกษุรับอุปกรณ์จากมือเธอ น้ำเสียงสงบแต่ทรงพลัง ขอบคุณช่วยตรงนี้หน่อย เธอพยักหน้าอย่างเกรงใจ มือสั่นจนแทบจับอะไรไม่อยู่ แต่ต้องกัดฟันทำต่อ รอบตัวมีกลิ่นยาฆ่าเชื้อจากชุดอุปกรณ์ปฐมพยาบาล ผสมกับกลิ่นน้ำหอมราคาแพงที่เธอใช้ กลิ่นทั้งสองตีกันในอากาศ ยิ่งทำให้เธอรู้สึกอึดอัด ผู้โดยสารที่ป่วยนอนตัวซีดอยู่บนพื้น เสียงไอและครางเบาๆดังสลับกับเสียงเจ้าหน้าที่คอยสื่อสาร ทุกวินาทีเหมือนยาวนานนับชั่วโมง แล้วจู่ๆ พระภิกษุเงยหน้าขึ้น สายตาคมนิ่งมองตรงมาที่เธอ ดวงตานั้นไม่ได้มีความโกรธ แต่กลับเต็มไปด้วยเมตตา เมตตาที่แทรกซึมเข้าไปจนเธอรู้สึกเหมือนถูกเปิดโปงทั้งหัวใจ หัวใจเธอเต้นสะดุด เหมือนมีบางสิ่งกดทับอยู่กลางอก น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธอรีบก้มหน้าหลบสายตานั้น เสียงพระภิกษุเอ่ยเบาๆ แต่ชัดเจนพอให้ได้ยิน ทุกคนมีคุณค่าไม่ว่าภายนอกจะเป็นอย่างไร คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักฟาดลงกลางใจ ภาพที่เธอหัวเราะเยาะเมื่อครู่แล่นย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว มือที่เคยถือกระเป๋าแบรนด์เนมอย่างภาคภูมิ ตอนนี้กลับสั่นเทาเหมือนเด็กที่ทำผิด ผู้โดยสารรอบข้างบางคนพยักหน้า บางคนแอบยิ้มให้เธออย่างเข้าใจ แต่ความร้อนที่แล่นขึ้นมาบนใบหน้าทำให้เธออยากหายตัวไปจากที่ตรงนั้น เธอยื่นอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายให้พระภิกษุ และนั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆจนการช่วยเหลือสิ้นสุด เสียงปรบมือดังขึ้นจากทั่วโถง พระภิกษุเพียงยกมือไหว้ขอบคุณ แล้วหันไปปลอบผู้โดยสารที่รอดชีวิตด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน หญิงสาวยังคงคุกเข่าอยู่กับพื้น รู้สึกว่าพื้นเย็นแข็งใต้เข่ากลับกลายเป็นสิ่งที่เธอสมควรได้รับ น้ำตาที่กลั้นไว้ไหลอาบแก้ม เธอเงยหน้ามองพระภิกษุ และพบว่าท่านไม่ได้แม้แต่จะกล่าวโทษ เสียงเจ้าหน้าที่ประกาศให้ผู้โดยสารกลับไปยังประตูขึ้นเครื่อง ผู้คนทยอยแยกย้าย แต่หลายคู่ตายังคงมองมาที่เธอ เธอลุกขึ้นอย่างช้าๆ หัวใจยังหนักอึ้ง ทุกย่างก้าวที่เดินไปเหมือนแบกก้อนหินไว้บนบ่า เมื่อผ่านเคาน์เตอร์เช็คอิน เธอเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก ภาพผู้หญิงที่เคยเชิดหน้า บัดนี้มีเพียงแววตาอ่อนแรงและเต็มไปด้วยความละอาย เสียงประกาศเที่ยวบินดังขึ้นอีกครั้ง เธอก้าวช้าลง ก่อนจะหยุดหันกลับไปมองพระภิกษุที่ยังยืนอยู่ในโถงสนามบิน รอยยิ้มของท่าน ยังคงเหมือนเดิม อบอุ่นและสงบอย่างน่าประหลาด เธอยืนนิ่ง ราวกับถูกตรึงไว้กับที่ เสียงรองเท้าของผู้โดยสารที่เดินผ่านไปมา ตีก้องในหัวเธอเหมือนจังหวะตวนใจ พระภิกษุหันมามองอีกครั้ง สายตานั้นไม่ได้เร่งรัด เพียงส่งความหมายบางอย่างที่เธอเข้าใจได้ทันที เธอสูดลมหายใจลึก แล้วเดินกลับไปหาท่าน หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก เมื่ออยู่ต่อหน้าท่าน เธอก้มลงคุกเข่าอีกครั้ง มือประนมแน่น เสียงรอบข้างเริ่มเงียบ ผู้คนหยุดมองเหตุการณ์ตรงหน้า เธอกล่าวด้วยเสียงสั่น ขอโทษค่ะหนูผิดไปแล้ว พระภิกษุยิ้มเพียงเล็กน้อย วางมือเบาๆบนศีรษะเธอ แล้วเอ่ยเพียงคำเดียว คำที่ทำให้หัวใจเธอเหมือนถูกชำระล้างจนสะอาด อโหสิ คำสั้นๆเพียงสองพยางค์ แต่กลับหนักแน่นและอบอุ่นราวกับโอบกอดทั้งหัวใจเธอ ทันใดนั้น เหมือนก้อนหินที่กดทับอยู่ในอกมานานถูกยกออก น้ำตาที่ไหลเอ่อกลายเป็นสายธารที่ไม่อาจหยุดได้ เธอก้มหน้าลงต่ำกว่าเดิม สัมผัสได้ถึงความเย็นของพื้นสนามบิน แต่ในใจกลับรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด เสียงผู้โดยสารบางคนเริ่มปรบมือ ไม่ใช่เพียงเพราะการช่วยชีวิตที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่เพราะพวกเขาได้เห็นภาพของการให้อภัยอย่างแท้จริง พระภิกษุหันหลังเดินออกไปช้าๆ แสงแดดจากกระจกสูงตกกระทบจีวรสีเหลือง ทำให้ร่างท่านดูสว่างราวกับแสงทอง หญิงสาวยังคุกเข่าอยู่ มองตามร่างนั้นจนลับสายตา หัวใจเธอรู้ว่า ตั้งแต่วินาทีนั้นชีวิตเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอยืนขึ้นอย่างช้าๆ มือยังคงกำแน่นราวกับกลัวว่าความรู้สึกในตอนนี้จะหลุดหายไป เสียงประกาศเรียกขึ้นเครื่องดังขึ้นอีกครั้ง แต่เธอกลับไม่รีบเร่งเหมือนก่อน ทุกก้าวที่เดินราวกับมีบางสิ่งคอยดึงให้เธอคิดทบทวน ภาพพระภิกษุในชุดจีวรเก่า ภาพผู้โดยสารที่นอนรอดชีวิต และภาพตัวเองที่คุกเข่ากับพื้น ซ้อนทับกันในความทรงจำอย่างชัดเจน เมื่อเธอผ่านกลุ่มผู้โดยสารที่ยืนมองอยู่ หลายคนส่งยิ้มอ่อนๆให้ แต่รอยยิ้มเหล่านั้นไม่ใช่การเยาะเย้ย กลับเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เธอสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง แล้วก้าวเข้าสู่ประตูเครื่องบิน หัวใจเธอรู้ดีว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ที่นั่งของเธออยู่ริมหน้าต่าง แสงแดดยามสายสาดเข้ามาทำให้เธอหลับตาแล้วนึกถึงคำเพียงคำเดียวที่พระภิกษุเอ่ย อโหสิ เสียงนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหัว ไม่ใช่เพียงคำปลอบใจ แต่เป็นคำที่ปลดโซ่ตรวนบางอย่างในใจเธอ เครื่องบินเริ่มเคลื่อนตัว แรงสั่นเบาๆทำให้หัวใจเธอเต้นช้าลง ราวกับกำลังถูกพาไปสู่เส้นทางใหม่ในชีวิต เธอเอื้อมมือเปิดกระเป๋า หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เลื่อนดูรายชื่อ หยุดอยู่ที่ชื่อของคนที่เธอเคยตัดขาดเพราะความโกรธ ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อย แต่เธอก็กดโทรออก ในใจภาวนาเพียงว่า ครั้งนี้เธออยากเป็นคนที่รู้จักให้อภัยเหมือนที่เธอได้รับ เสียงสัญญาณโทรศัพท์ดังอยู่เพียง2 ครั้ง ก่อนจะมีเสียงรับสายที่เธอคุ้นเคย ปลายสายเงียบไปชั่วอึดใจ ราวกับไม่อยากเชื่อว่าเป็นเธอที่โทรมา หัวใจเธอเต้นแรง มือที่ถือโทรศัพท์แน่นขึ้น เราขอโทษ เสียงเธอสั่นจนแทบฟังไม่ชัด แต่ทุกคำออกมาจากความจริงในใจ อีกฝั่งเงียบไป ก่อนจะมีเสียงถอนหายใจยาว แล้วตามมาด้วยคำตอบสั้นๆ ฉันก็ขอโทษ เหมือนบางสิ่งที่ปิดกั้นระหว่างกันมานาน ถูกเปิดออกในพริบตา น้ำตาไหลรินอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความอับอาย เป็นเพราะความโล่งใจ เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเมฆสีขาวลอยเรียงรายใต้ปีกเครื่องบิน และรู้ว่า นี่คือการเดินทางที่แท้จริงของหัวใจ เธอวางโทรศัพท์ลงบนตัก ปล่อยให้ความเงียบโอบล้อมอยู่ครู่หนึ่ง เสียงเครื่องยนต์เครื่องบินดังสม่ำเสมอ สอดประสานกับความสงบที่เพิ่งเกิดขึ้นในใจ สายตาเธอยังคงมองออกไปยังท้องฟ้า เมฆที่ลอยทอดยาวราวกับไม่มีที่สิ้นสุดทำให้เธอรู้สึกว่าเส้นทางของชีวิตก็เช่นกัน ความทรงจำในสนามบินเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนอย่างชัดเจนทุกภาพ รอยยิ้มของพระภิกษุ เสียงปรบมือของผู้คน และความรู้สึกคุกเข่าบนพื้นเย็นเยียบ เธอรู้แล้วว่า สิ่งเหล่านั้นจะเป็นเครื่องเตือนใจไปตลอดชีวิต เตือนให้เธอไม่ตัดสินใครจากสิ่งที่ตาเห็น และให้โอกาสทั้งผู้อื่นและตัวเอง เธอเอนศีรษะพิงเบาะ หลับตาลงอย่างสบายใจ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่เธอรู้สึกว่าหัวใจเบาเหมือนกำลังลอยอยู่เหนือเมฆ ไม่นานนัก เสียงแอร์โฮสเตสประกาศให้ผู้โดยสารเตรียมรับประทานอาหารบนเครื่อง เธอลืมตาขึ้น มองเห็นถาดอาหารที่ถูกเลื่อนมาหยุดตรงหน้า กลิ่นหอมอุ่นของข้าวและซุปทำให้เธอรู้สึกถึงความเรียบง่าย แต่กลับเต็มไปด้วยความสุขแปลกประหลาด เธอใช้ช้อนตักคำแรกเข้าปาก แล้วพลันนึกถึงภาพพระภิกษุที่ยิ้มให้ ตอนนั้นเธอไม่เข้าใจว่า เหตุใดรอยยิ้มจึงดูมีพลังขนาดนั้น ตอนนี้เธอเริ่มเข้าใจ เพราะรอยยิ้มนั้นเกิดจากหัวใจที่ปล่อยวาง และเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เครื่องบินยังคงลอยอยู่เหนือมหาสมุทรเมฆ แสงแดดส่องลอดปีกเข้ามา สะท้อนเป็นประกายบนแก้วน้ำใสบนถาดอาหาร เธอจ้องมองภาพนั้น และเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว รอยยิ้มที่มาจากความสงบลึกในใจ รอยยิ้มที่เธอหวังว่าจะเก็บไว้ได้ตลอดชีวิต หลังมื้ออาหาร เธอหยิบสมุดเล่มเล็กที่พกติดตัวออกมา หน้ากระดาษว่างเปล่าถูกเปิดค้างไว้ ปลายปากกาสัมผัสลงบนกระดาษ ตัวอักษรแรกที่เธอเขียนไม่ใช่ชื่อสถานที่ท่องเที่ยว หรือแผนการเดินทาง แต่เป็นเพียงคำเดียว อโหสิ เธอมองคำนั้นอย่างเงียบงัน หัวใจเต้นช้าลง เหมือนทุกลมหายใจเริ่มมีความหมาย เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กจากแถวข้างหลังดังขึ้น เธอหันไปมองเห็นแม่กำลังป้อนขนมให้ลูก ภาพนั้นเรียบง่ายแต่ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่น เธอปิดสมุด วางปากกาไว้ข้างๆ แล้วเอนตัวพิงเก้าอี้ ปล่อยให้เสียงเครื่องยนต์และภาพท้องฟ้าผ่านหน้าต่าง พาเธอเดินทางต่อไป แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเดินทางไปยังจุดหมายใหม่ มันคือการเดินทางภายในหัวใจของเธอเอง เธอมองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง แสงอาทิตย์เริ่มเอียง เปลี่ยนเมฆขาวให้กลายเป็นสีทองอบอุ่น ในใจเธอรู้สึกเหมือนกำลังโอบกอดโลกทั้งใบ แม้ไม่ได้ยื่นมือออกไปสัมผัส เธอหลับตา ปล่อยให้เสียงลมปะทะลำตัวเครื่องบินกล่อมให้จิตสงบ ความคิดวนกลับไปยังสนามบิน กลับไปยังวินาทีที่พระภิกษุวางมือบนศีรษะเธอ มันไม่ใช่เพียงการให้อภัย แต่เป็นการมอบโอกาสครั้งใหม่ ให้คนที่เคยผิดได้ลุกขึ้นยืนอย่างมีค่าอีกครั้ง เธอลืมตาขึ้น ความรู้สึกอุ่นซ่านไปทั่วอก เหมือนมีแสงสว่างเล็กๆจุดขึ้นภายใน และเธอก็ตั้งใจว่าจะไม่ยอมให้แสงนั้นดับลงอีก เมื่อเครื่องบินแตะลงบนรันเวย์ปลายทาง เสียงล้อเสียดสีกับพื้นดังสะท้อนก้องในห้องโดยสาร ผู้โดยสารทยอยลุกขึ้นหยิบกระเป๋า แต่เธอกลับนั่งนิ่งสูดลมหายใจลึกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนก้าวออกไปสู่โลกภายนอก ก้าวแรกที่เหยียบพื้นสนามบินใหม่ เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า ความรู้สึกหนักอึ้งที่เคยมีหายไป แทนที่ด้วยความเบาสบายที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เธอหยิบสมุดเล่มเล็กขึ้นมาอีกครั้ง เปิดไปยังหน้าที่เขียนคำว่า อโหสิ แล้วจดบันทึกสั้นๆต่อท้ายว่า นี่คือวันที่ฉันได้เรียนรู้ว่าความเมตตามีค่ามากกว่าทุกสิ่ง เธอปิดสมุด เก็บมันไว้ในกระเป๋าอย่างทนุถนอม แล้วเดินออกจากสนามบินด้วยรอยยิ้มใหม่ รอยยิ้มที่ไม่ได้เกิดจากความภูมิใจในสิ่งที่ครอบครอง แต่เกิดจากหัวใจที่รู้จักให้อภัยและยอมรับผู้อื่นอย่างแท้จริง